เปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน เธอยังจะมีฉันไหม เปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน เธอยังจะรอฟังเพลงนี้อยู่ไหม ยังจะร้องจะเล่นจะแต่งเพลงนี้ให้เธอคนเดียว ให้เธอรอฉัน อย่าเปลี่ยนใจได้ไหม เปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน ถึงยังจะรอฟังอยู่ไหม เปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน ให้เรามีกันได้ไหม สวัสดีครับ พบกับผมมาแกะ <coughs> มาเกา สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคณิสนะครับ คนที่ชอบแกะชอบเกานะครับ มาแกะมาเกา fingerstyle สเตาสเตาสเตาเงาเงาไม่ว่าจะอยู่กับใครนะครับ อยู่กับกีตาร์นะครับผมแล้วก็มาเกากันเลยนะครับผมแล้วก็เผื่อจะให้คนข้างๆได้ฟังด้วยนะครับ ผม ก็มีนะครับวันนี้เรียกว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมคิดถึงคิดถึงกันนะครับผม ก็เรียกว่ามี บางท่านนะครับเรียกว่าถามไถ่กันมาเอ๊ะบางทีผมเปลี่ยนคอร์ดบางทีเนี่ย มันมันช้านะครับผมแล้วก็ มันอาจจะ เวลาเปลี่ยนจังหวะนี้ก็อาจจะไม่ทันนะครับผมนะ ก็เลยเรียกว่าจะทำยังไงให้เปลี่ยนคอร์ดไวแล้วกันนะครับไอเพลงที่ร้องอย่าว่าเป็นเพลงที่ร้องที่แต่งอะไรเลยนะครับผมไอหัวคลิปนะครับก็เป็นเพลงที่เอ่อบ่นๆไปเฉยๆนะครับ <laughs> ยังไม่ได้แต่งนะครับผมอ่ะ ก็ เอ่อให้ทริคเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผม เอ่อเป็นการแบ่งปันนะครับประสบการณ์แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นชั้นกวางนะครับคือไอเดีย นะครับผม ก็ เอ่อ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวส่วนตัวเพราะว่ามันจริงก็มีหลากหลายนะครับหลายท่านหลาย วิธีนะครับผมแต่ส่วนตัวผมจะ เรียกว่าให้เป็น ข้อเป็นข้อคิดแล้วกันนะครับผมแบ่งปันกันนะครับอยู่หัวข้อดังนี้นะครับข้อหนึ่งนะครับผม นะครับสำคัญเลยนะครับผมจะพูดข้อหนึ่งกับข้อสุดท้ายนะครับผมข้อหนึ่งคือการฝึกนะครับผม นะครับข้อสองเออไม่ใช่ข้อสองข้อสุดท้ายคือการฝึกทุกวัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซับ ตรงกลางนะครับผม หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะเรียกว่า ฮะอะไรกิ๊กกิ๊กอ่ะไม่ต้องเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง อะไรหรอก ให้เป็นอย่างนี้ครับ ผมใช้เรียกว่า เชื่อม ยก ภาพพร้อมปล่อย อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จะแบ่งเป็นอย่างนี้อ่ะมาดูที่ C แล้วกันง่ายๆ คอร์ด C นะครับ คอร์ด C เห็นไหมครับ เมื่อเราจับคอร์ด C ได้แล้วนะครับสมมติเราจะลงไปที่ A minor อ่า เนี่ยเชื่อมเห็นไหมมันมีความต่อเนื่องกันสำหรับการวางนิ้วนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางเราก็ยังจับอยู่นะครับที่สายสองสายสี่ใช่ไหมเราแค่ก้าวนิ้วลงมานิดเดียวนะครับที่สายสามช่องสองเห็นไหมครับ นี่ก็เป็น A minor แล้วเห็นไหมมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับแล้วพอจะไป D minor เซเว่นก็ยังไงนิ้วเรานะครับนิ้วชี้นะครับกดอยู่นะครับที่ช่องหนึ่งเนาะสายสองช่องหนึ่งเนี่ยเราพับมันนิดนึงไม่ใช่พับนะครับเอียงองศาลงนิดหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ นี่ก็เป็น D minor เซเว่นเลยเห็นไหมก็กดลงไปเลยที่สายหนึ่งสายสองช่องหนึ่งนะครับแล้วก็สายสามเห็นไหมครับ นิดหนึ่งอ่ะลองดูใหม่นะเชื่อมนะครับหัวข้อแรกก่อนนะเชื่อมนะครับผม นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนงี้ เห็นไหม ถ้าถ้า A minor เมื่อกี้เป็น A minor เซเว่นเราก็แค่ปล่อย นะครับสายห้านะครับเปล่าออกไป อ่าเห็นไหมครับผม แล้วก็พอเป็น D minor ก็ นะครับ นะพอเป็น G เห็นไหมนิ้วผมจะอ่ะสมมติผมค้างไว้อยู่นะที่ D minor นะนะครับ D minor เซเว่นนะครับผมนิ้วนางมาเลยปั๊บเห็นไหม มากดที่สายหกช่องสามนะครับมาเบส G นะครับผม เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ นะค่อยเติมนิ้วก้อยตามไปก็ได้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมนิดเดียวจังหวะนะครับแต่เห็นไหมครับมันมีความเชื่อมโยง ต่อเนื่องกันอยู่ นะครับอ่าเป็น G sus โฟร์ ด้วยนะเนี่ยได้ตัว C ไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปยกเห็นไหม ยกนิ้ว เนี่ยบางคอร์ดนี่แทบจะ นิดเดียวเองนะ ยกมานิดเดียวเองนะครับ นะ เนี่ย เห็นไหม ไม่ใช่ C แล้วก็โอ้โหมายกมาเรากำลังจะยกไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะความเร็วในการเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะช้าลงนะครับเสี้ยววินาทีหนึ่งก็คือช้านะครับผมอ่าแต่ถ้าเราแบบ นะครับเนี่ยพอพอเราจะไปดีมันเราเราเรายกพอปล่อยไปออกนิดหนึ่งมันก็ไปละนะครับผมเพราะฉะนั้น เรียกว่าเราอย่ายกนิ้วสูงจนเกินไปนะครับผมนะ เห็นไหมครับไม่ยกนิ้วสูงนะครับผมเห็นไหม นะและก็บางครั้งเนี่ยไม่ต้องยกออก ทุกนิ้วเลยด้วยซ้ำไป นะครับ นะเพราะบางสายที่เราจับเนี่ยมันมีความต่อเนื่องกันอยู่เห็นไหมฮะพอมาจับ E minor อย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแต่นิ้วชี้เราไม่เนี่ยไม่ปล่อยก็จะเป็นได้คอร์ดหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับผม เห็นไหมถ้าเป็น C สมมติ C มา G ถ้ามันจะดูห่างไกลกันหน่อยนึงแล้วก็มันก็ไม่ไกลเพราะนิ้วเราอยู่ตรงนี้นิ้วนางแล้วก็เห็นไหมครับ นิดนึง นะครับ เห็นไหมครับได้แล้วนะคือสองนะครับผมก็คือยก ก็คือยกแค่นิดเดียวหรือไม่ยกด้วยซ้ำบางครั้งคอร์ดแค่เอียงองศาลงไปอย่าง A minor ลงมาลงมาที่ D minor เห็นไหม A minor ลงมาที่ D minor เนี่ยไม่ได้ยกนิ้วออกมาแค่เอียงลงศาของนิ้วชี้ลงไปเห็นไหม นะ เห็นไหมครับ นะ มาดูข้อต่อไปนะครับเราได้อะไรมั่งเชื่อมนะครับการเชื่อมกันระหว่างคอร์ดนะครับผมแล้วก็การ นิ้วสองก็คือยกใช่ไหมฮะผม นะสองก็คือยกนิ้วก็คือไม่ยกนิ้วสูง จนเกินไปหรือบางครั้งเนี่ยไม่ได้ยกมาหมดซะทุกนิ้วนะครับให้มันออกจาก สายที่เราจับอยู่นะครับผมนะ แล้วก็ ภาพภาพจริงๆก็คือความคุ้นเคยนั่นแหละเราดูคอร์ดนะครับเราดูแถบเออดูคอร์ดเนี่ย เราก็ดูว่าจับอย่างไรนะครับ แล้วพอมาเล่นเราก็ยังมีการดูนะครับ ในคอร์ดที่เราจับว่าเออเราก็ เอ่อมาดูอยู่ว่าจะมานึกด้วยนอกจากดูแล้วเรายังนึกด้วยนะครับมันทำให้ช้าไปอีกนอกจากดูว่าจะจับช่องไหนยังนึกอีกว่าเอ๊ะนิ้วไหนจะไปช่องไหน ก็ยิ่งทำให้ช้าลงไปอีกนะครับผมเราช้าแล้วนะเราช้าแล้วนะครับผมถ้างั้นเรามันก็จะกลับไปที่ ข้อที่หนึ่งกับข้อสุดท้ายก็คือฝึกนะครับผมนะครับนะก็คือเรียกว่า ต้องมีความคุ้นเคยนะครับผมมีภาพที่คุ้นเคยนะครับจนไม่มีภาพเข้าใจไหมครับมีภาพจนเราไม่มีภาพแล้วอ่ะนะครับผม นะมันอยู่ในเรียกว่า จินตมโนนะครับนะอยู่ใน เอ่อความ เรียกว่าฝังอยู่ในความคิดเราว่างั้นอืมนะครับเหมือนเราพูดอย่างเงี้ย มันก็ออกมาโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ นะ โอเค เอ่อต่อไปพร้อม เมื่อได้ภาพก็คือความคุ้นเคยไปแล้วนะครับผมนะ เอ่อพร้อมเนี่ยเห็นไหมครับบางทีเนี่ย เราเปลี่ยนคอร์ดเนี่ย C มา A minor เห็นไหมครับ พร้อม ก็คือการ ยกนิ้ว นะครับขึ้นมา กดบางทีอาจจะมีจังหวะที่พร้อมกันนะครับผม นะครับผม หรือคอร์ดเมื่อกี้ D minor เป็นมา G เนี่ย ก็ไม่พร้อมกัน นะนิ้วที่เรากดเนี่ย เบสนิ้วนางมาก่อนแล้วก็นิ้วก้อยตามมา อีกทีหนึ่งนิดหนึ่งเที่ยงเวลา นะครับผมเนี่ยพร้อมก็บางคอร์ดก็จะมีความพร้อมกัน อืม น่าต่อไปก็คือปล่อย บางทีเรา เราเล่นดนตรีเนี่ยเราไปกังวลเรื่อง เอ่อนิ้วเราที่ต้องจับมากเกินไปเพราะมันมีนิ้วที่เหลือนะครับนะ นิ้วก้อยอย่างเงี้ย เราก็เติมโน้ตเข้าไปก็ได้เนี่ยอย่าง C นะครับมาเล่นที่สายดีที่กดที่สายสองช่องสามก็เป็น ซี ไนน์ แล้ว เห็นไหมครับผม เนี่ย อ่า อ่าแล้วกด A minor เซเว่นก็กดมาที่สายหนึ่งช่องสามก็ได้ เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็เริ่มปล่อยนี้เรา อันนี้จะเป็นเทคนิคอื่นที่เพิ่มเข้ามาแล้วพวก hammer on อะไรต่างๆ อะไรนะครับผม แต่เรียกว่าเราปล่อยเรียกว่าปล่อยนิ้วเราให้เป็นอิสระนะครับผมเมื่อเราไม่เกร็งเราผ่อนคลายนะครับสมองเราผ่อนคลายนะครับกล้ามเนื้อเราก็ไม่เกร็งนะครับผมนะ แล้วก็เป็นอิสระนะครับคือปล่อยทั้งนิ้วให้เป็นอิสระและก็อารมณ์ด้วย นะครับผมและข้อสุดท้ายก็คือการฝึก ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมก็เป็นจริงๆก็วิธีที่เราเอ่อเล่นกันอยู่แล้วนะครับเรียกว่านำมาพูดคุยกันนะครับสั้นๆวันนี้นะครับก็คือ เอ่อ เชื่อมยกภาพพร้อมปล่อยนะครับผมและที่สำคัญมากไปกว่าที่กล่าวมาก็คือการฝึกฝนนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับดนตรีมีจินตนาการจนกว่าจะพบกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ